<Ken> ก็ไนี่ไม่ไ <GO> ด <av uther> ้าาทานะก็นี่รู้ไัมนะไม่ทำนะไม่นะนไปนว่าะทน่แบบเอาแบบนี้นิ้งอยู่ไม่อยากมาฟุ้งทวู้ฮอกกูขาเป็นผู้แยญ่เนดจจ Hãy subscribe <laughs> cho kênh Ghiền chút Gõ một kiếm chút, một kiếm một không bỏ lỡ những video rồi. <laughs> dẫn ที่มาเก็บายล้้นี่เกล้วตกังไงโอ้มีฟาดตายแล้วสิมาดตะกรงตายแล้วไม่ใช่ไัดไม่ดีโอ้สิ้นทีมดังสิ้นทีมแสดง